หนาวไหมครับน้องแอม น้องแอมหนาวไหม
อากาศเย็นแบบไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลย
ลบสององศาปะ
โอ้โห นี่ขนาดข้างในสนามบินนะ
ก็หยุดครับ หยุดหยุดหยุด
A few moments later.
ใช่ไหนยกวันนี้ยกได้ปะ อ่า
ของฉันล่ะ
ฮะ ของเธออยู่ไหน รอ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  Skyliner Ticket
เฮ้ยนี่ไงเก้าโมงเจ็ดนาที
Information ใช่ ตอนนี้กี่โมงแล้ว แปดโมงยี่สิบห้าโอ้ยเหลือเฟือเธอสี่สิบกว่านาที
เออขอให้ทัน
เหลือเฟือเหลือเฟือเหลือเฟือทันทันทัน ว่าทำไมครับทำไมถึงมาซื้อที่นี่
อ่า
เคเซ ไม่วิ่งจ้า
ใช่ใช่ใช่แล้วแบบว่าเราจองไปหมดแล้ว แต่ดีนะเขาแก้ปัญหาดีมากเลย
เขาทำไงครับ
เขาคืนเงินให้เรามาเลย แต่จำจำไม่ได้ว่าตอนซื้อซื้อเท่าไหร่ แต่ว่าคืนเงินก็ก็เอาก่อน
この列車は成田エクスプレスはち号。
<laughs>
เขาว่าคือพอพอยิ่งใกล้เวลามันก็ยิ่งเต็มเธอเข้าใจไหม เพราะคนเขาก็ไปน่ะ ชั้นสี่ปะ นี่ไงบันไดเลื่อนนี่ มีปะลิฟต์ถึงชั้นสี่ได้ปะโอเค ไม่มีคนขึ้นเลยเหรอวะ มีไหมไม่มีคน
ไงล่ะ
สภาพ เป็นไงครับ
เหนื่อยค่ะ
สุดๆไปเลย
ไปไปรีบไปถามเขาก่อน
ข้างบนบัสมันมีสายชาร์จใช่ปะมีให้ชาร์จใช่ปะ
มีหมดแหละห้องน้ำอ่ะแต่ว่าเราจะได้ลงไหน
มีที่เขาดูเขาก็บอกว่าไม่ทันแล้วค่ะรอบนี้ นี่ไง
ลองดูดิกี่องศา
มัน toxic toxic อะไร
สิบหกก็เกินไป
ไม่ใช่สิบหกเขาไม่ได้สิบหกเขาไม่
สิบสาม เธอบอกว่าสิบหก
ไม่เขาบอกว่าศูนย์องศาตอนแรกเขาพูดว่าศูนย์เก้าแล้ว
เก้าองศาค่ะ
โอ้เย็นเอ้ยหมายถึงว่าร้อนกว่าตรงแถว
เขาว่าโอเคอยู่นะ
ตอนตอนเราลงอ่ะศูนย์ ตอนเราลงอ่ะศูนย์
อ๋อ
ศูนย์หรือไม่ก็ลบสองใช่ไหมครับ
แต่แต่ตอนนี้บรรยากาศโอเคเลยทนได้
เอ้
เฮ้ย
ยตัวน้อย
โอ้ฟ้าสวยมาก มันกดถ่ายรูปในนี้ไม่ได้ใช่ปะ บางทีเราอยากถ่ายด้วย คนญี่ปุ่นท่านเด็กน้อยน่ารัก เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาหรือว่าตรง อ๋อตึกนี้เหรอ ไป เหนื่อยนะโห ใช่ อยู่บนรถค่ะกำลังจะไปคาวากุชิโกะ
เราถึงแล้วนะครับคาวากูจิโกะ station ฟูจิลูกใหญ่มาก นี่เรากำลังเดินไปเอา รถกันนะครับ บ้าของฟางอีกแล้วพวกเรา
ออกไปนี่เราต้องเลี้ยวขวา
ข้ามไปขวาเหรอ เราก็เดินกันต่อไปนะครับ โตโยต้าเรนคาอยู่ข้างหน้านู้น อยู่ทำไมครับคุณ คุณอะไรแข็งนะครับ มือคุณแข็งแล้วครับ เราเห็นโตโยต้าเรนคากันมาไกลๆแล้วนะ
ต้องไปยังไงอะไปทางไหนดีอะ
ต้องข้ามไปฝั่งนู้นไม่เป็นไรฝั่งฝั่งนี้ไปก่อนแล้วแล้วฝั่งนี้ไปใกล้ค่อยค่อยไปครับ
มันขรุขระอะ มันมัน มันขรุขระ
เออภูเขาอ่ะ ได้ปะ
มันควรข้าวอะ
ฮะ
มันขรุขระอะทางโน้นมันขรุขระ
เหรอ
นี่ทางอะไร
รอรอ นี่มันนี่มัน เขารอเราปะไฟแดงอยู่มามามา
อ้าวไฟแดงแล้วนี่เหรอ
นี่ไงไป ไปแถวเรื่องหนึ่งแถวเรื่องหนึ่ง
ทำไมเขามองมา
ถังขยะข้างทางมันน้อยเนาะ
ตัวรถบัสอ่ะ
ไป ค่อยๆไปค่อยๆไปแถวเรื่องหนึ่ง <laughs> โคตรลุยอะเราล้อเราพังไหมวะเนี่ย
ฟังกี่ก้าวแล้วไม่รู้เนาะ
ไม่เดินกี่ก้าวไม่ว่าป้าล้อเราเอง อ๋อนี่เหรอปั๊มข้างๆเหรอ โอ้ ไง ฟูจิอา ฟูจิซังอ่ะ ฟูจิซังฟูจิซังอ่ะ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าจริงๆอ่ะ เรามาถึงที่ เช่ารถกันแล้วนะครับ โตโยต้าเรนคา เช่
ได้รถแล้วค่ะ เย้ คนขับของเรา
Here we go.
นี่คือในเมืองคาวากุชิ ไม่ใช่เมืองมันชื่ออะไรอะยามานาชิ
ไม่รู้ครับ
ใช่ไหม อันนี้รถของเรา อันนี้ จี พี เอส ซึ่งเราก็ใช้มือถืออยู่ดี ตอนนี้เราก็จะกำลังจะไปอาซามาชายใช่ปะ
Yes.
อือฮึซึ่งอาซามาชายเนี่ยมันปกติแล้วอะถ้าไม่มีรถเขาก็จะต้องเดินขึ้นเนาะ แต่ว่าถ้าเรามีรถเราก็สามารถเอารถไปจอดได้แล้วก็เดินอีกนิดนึง
มันมันเห็นว่าเป็นเงาฟูจิเลยใช่ปะ
ใช่เป็นเงา
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่เหรอ โออิชิปาร์คค่ะ
แต่มันมันไม่สวยเท่าเห็นด้วยตาจริงๆนะ
แต่อากาศตอนนี้คือแต่อากาศก็คือหนาว
ไม่แต่ยอมรับว่าเห็นด้วยตามันสวยจริงๆนะ
โอ้เนี่ยเขาชอบดอกนี้นี่โอ้แสงจัง
ลงไปข้างล่างเหมือนที่เขาถ่ายกันตรงหินนะ
เขาว่าเขาชอบตรงนี้มากกว่าเขาอยากได้ดอก
เยอะมาก อะไรครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ตะเวนฟูจิ
หนาวมากหนาวมาก
หนาวมากตอนนี้มือสั่นมาก
ปากแตกมากมือสั่นด้วย
ฟูจิก็จะลาเราไปแล้ว
โอเค ขอขอไปถ่ายตรงนี้กันตรงนี้ก็สวยนี่ฮะเขาบอกแล้วถ่ายถ่ายแบบว่าเนี่ยถ่ายแบบราวแบบราว
อ๋อตรงนี้ แบบนี้เหมือนยามานากาโกะเลย
อยู่ที่ไหนครับมาพักที่ไหนกันวันนี้
ฟูจิคาวากุชิโกะรีสอร์ทโฮเทลจ้า
อากาศตอนนี้ <laughs> ลมเย็นแล้วก็หนาวมากครับไปครับ
แพนกล้องไปหาตัวเองด้วยสิ
Here we go ถือว่าวันนี้พวกเราก็เต็มที่กันมากๆนะครับ อากาศ หนาวมาก
โอ้ยมีลมด้วยหนาวมาก
หนาวจริงๆหนาวมากๆ
น้ำมูกไหลแล้วอ่ะ
ก็ยังไม่ล็อกรถเลย ขอล็อกรถแป๊บนึง ยืนก่อนยืนก่อน
ค้างอยู่ตรงนี้
<laughs> ฟูจิคาวากุจิโกรีสอร์ท ไปดูห้องกันนะครับเรา ไปเข้าไป
มีข้างล่างอีกเหรอ
เข้าไปน้องเข้าไปไม่ถ้ากดข้างล่างคือสำหรับคนพิการแล้วลิฟต์
ไม่มี อ๋อมีสี่ชั้นเองเหรอ
ลิฟต์ก็จะช้าไงถ้าคนกินพรม สองศูนย์สามนะครับ
สองศูนย์สามจ้า
เลข หวยวันนี้
ใส่ไหม ใช้
ดับไปดับไปดับไป
ไม่ This way
ดับไป ต้องอยู่ฝั่งขวาแน่นอนไม่มีทางทางซ้าย
อ๋อฝั่งซ้ายเป็นฟูจิเหรอ
เออ
มีมีสองคีย์การ์ดเลย
เราไม่ต้องเอาไว้อยู่แล้วครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ห้องเย็นน้ำ <laughs> ฮีเตอร์มีอย่างนี้ เธอลากกระเป๋าเขาเข้าไปก่อนเดี๋ยวเขาลากกระเป๋าเธอเข้าไปให้
อ่า โอ้ใส่กระเป๋าได้สบายเลย รุ่มทั่ว
ว้าว ทัวร์
นี่วิวเมืองอุ้ย
เห็นมั้ย
เห็นที่จอดรถด้วย
เดี๋ยวที่จอดรถไงเห็นรถไหม
เห็นรถเรานั่นไง
เดินเดินรอ โอเค
<laughs>
ไปดู อ่าห้องน้ำโอเคมีส้วมกับ อ่างอาบน้ำนะครับโอเคตอนนี้นะครับบ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะเรากำลังมาหาอะไรกินที่ ซูเปอร์มาร์เก็ต
ชื่อว่า โอกิโนะนะครับ
โอกิโนะจ้า อุ้ยหนาวมาก ตอนนี้กี่องศาวะ ดูดิ
สามองศา
อุ๊ย
สามองศา
สามองศาเยือกเย็นเยือกแข็ง
เบาๆ
ตอนนี้รถเยอะมาก รถเต็มไปหมดเลย
โง่โง่
ก็ก็
เพราะว่า
หกโมงพอดีไหม ตอนนี้กี่โมง เฮ้ยหกโมงพอดี มา นู่นนู่นซูชิมานี่มา <laughs> เสียงตื่นเต้นไหมเฮ้ยนี่อ้วนมีแซนด์วิชตอนเช้าด้วยนะ มีอะไรอ่ะ
ยังไม่แปะหมดแล้วดิอันนี้ไม่แปะ
นี่เอาไหม ตอนเช้า
ไม่เอาเขาอยากกินปลาดิบ
อ๋อปลาดิบ
นี่เขาปั้นเขาถูกเลยเนี่ยสิบต้อง
เท่าไหร่
สิบคำ ร้อยกว่าบาทเองอ้วน
จริงเหรอ อันนี้ยังไม่ลดนะ
เออห้าร้อยเยนเองสิบคำนะเนี่ย
อ่ารอเลย เดี๋ยวรอ
คำละสิบกว่าบาทอะ
งั้นเราไปเซอร์เวย์นั้นก่อน น่ากินเนาะ ไข่ผัก สองร้อยเก้าบาท ก็จะมีมันมีอะไรต่างๆ เอาอะไรดี
เอาเลยมา
เฮ้ยข้าวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดูเขาจะคือมันอยากกินอะไรอยู่ ก็จะดูป้ายอย่างเดียวเลย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เราดูเราดูเราดูว่าติดเลย
นี่อะไรอ่ะ น่ากินอยู่นะ เอ้ยน่ากินมาก เหลือเท่าไหร่
หกร้อยเองนะหกร้อยไปกี่คำแต่กินไม่หมด
สามร้อย โอ้กินไม่หมดจริงๆ ต้องประมาณต้องต้องประมาณต้องประมาณสามคน
อ้วนอ้วน หกอ้วน อ้วนหกสิบคำ
ต้องประมาณสี่คนไหมเนาะ
คำละแปดบาทอะ
แล้วอันนี้เนื้อปลาอะไร
ครับ คำละมาโอ้ยหกบาทอะคำละหกบาทกว่า
แล้วเนื้อปลาอะไร
มีทุกอย่าง
อันนี้รสเยอะมาก
นี่ปลาอะไร
ดูเฉยๆมาให้เธอดู เอามาให้เธอดู
อ้วนปลอมนะไม่ใช่ไม่ใช่อ้วนเลย
เธอเขากำลังเขากำลัง
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้สาหร่ายอะไร
เขากำลังใส่ เออ ดูกิน เฮ้ยน่าข้าวหน้าซาบะน่ากินมาก ไปดูน้ำก่อนไหมล่ะไปะ
นี่พวกซอส
ไปดูของสดตรงนู้นหรือยังว่ามีอะไร
มันเป็นพวกเนื้อหมูเนื้อวัวพี่
อ๋อ
มองก่อน
ลองชิมดู
นี่อันนี้เขาเก็บไว้เพื่อนง่ายสุด
<laughs> ขนมหมอ ไม่ใช่อ่ะ รสอะไรไม่รู้ รสพิซซ่า
Lightning รสเกลือ Lightning Sonic น่าจะดังเลยใช่ไหมนี่โซดา ใหญ่ไหมนี่นี่นี่
ไหน
ใช่น้ำเปล่าไหมนี่
ไม่ใช่
ซีเดอร์
น้ำเปล่านี่หายากจริงๆ
Drink water
ไง เดี๋ยวดูนี่ นู่นนู่น
drink water
นี่นี่ขาวๆนี่
สีเหมือนไม่ใช่น้ำเปล่าประมาณ เกือบยี่สิบบาทขวดหนึ่งถูกจังวะ
เอานี่แหละ
ใช่ไหม So the rain and snow have been filled
เอาไว้ในรถไง พรุ่งนี้เช้าด้วย
นี่ natural mineral ใช่
อืม
ถูกจังวะแค่นั้นก็ยี่สิบกว่าบาทยังไงก็คุ้มคุ้มป่ะ
เอาน้ำแร่นี่แหละ จบ อ้วนกินติมไหมคืนนี้ ดูดิ
เดี๋ยวน้ำแร่มากี่ขวดนะสามยูเจีย
นี่เหรอ ร้อยแปดสิบเก้าเยน อันนั้นอ่ะ
สี่สิบกว่าบาทร้อยแปดสิบเก้าเยน
เออ ลองไปชิมดูไป
สอง
ขอให้ได้ไม่สวย
ไอ้อ้วนพูดจา ตัวไหนอ่ะ
<laughs> หมันไส้
ตัวไหนอ่ะผม
เขาว่าตัวที่ไม่มีลาย
เขาอยากได้ตัวนี้อ่ะ
<laughs> เออ ไหนอยากได้ตัวไหน
เอ้ยตัวเขียวเต่าเขียวอ่ะไหนเต่าเขียว
ว่าแล้วคนไม่สวย
โอ้ยเต่าขี้เล
<laughs> ทำน้ำหน้านางเลย <laughs> ไปต่อ
ใส่แล้ว มันไม่รู้มันมีลายอะไรบ้างอ่ะช่างมัน
เอาดีๆนะ ไก่จ้า ได้ไก่ตัวไหนนะ
เฮ้ยมันไม่ให้เห็นเลยว่ะ
จริงเหรอ ไหนดูดิ
<laughs> มันซ่อนหมดเลย
ไหนอ่ะ
ไปไปแกะที่ห้อง
เอา <laughs> วันนี้ได้ของเต็มเลยนะ
ไปกัน โอ้แต่เต่าแม่งเต่าเขาได้เต่าทุเรศสุดอ่ะได้เต่าไม่สวยสุดอ่ะ
ว่าเอามาใส่ในนี้
เออน้ำโคตรเย็น
หนาวอ่ะ
ขนาดน้ำมันโคตรเย็น
จบไปแล้วค่ะ กับการไปซุปเปอร์มาร์เก็ต
เธอว่า
ไป โกโก้
โอ้